โอเค สวัสดี Radio Network Thailand ทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้สั้นๆ กลับมาแวะเวียนอัปเดตอีกเช่นเคยนะครับสำหรับไอ้เจ้าเครื่องนี้นะครับ mini mobile ที่มาก่อนหน้านี้ก็ขายดิบขายดีนะครับ มีทั้งพี่แซม Talking Network เอาเข้ามาขาย มีทั้งหลายๆเจ้าที่หิ้วกันเอง สั่งกันเองป๋องป่าออสก็ตามนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยทุกเครื่องนะครับ ต้องมีการแกะไมค์นะครับ แกะไมค์ตัวนี้นะครับ เพื่อไปทำการช็อตสายอะไรก็สุดแล้วแต่เนาะเหมือนที่ทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับ อันนี้ปัญหาของการช็อตสายเนี่ยมันจะต้องไปหลอกเครื่องโดยการไปใช้โหมดที่เขาเรียกว่าอ่า voice activate นะครับ ก็คือเอาไปตั้งเลเวลไปตั้งอะไรก็วุ่นวายไปหมดเลย ปัญหาก็คือ อ่าถ้าใช้โหมดแบบนี้เนี่ยกับเครื่องที่มีการช็อตสายไมค์นะครับ เราไม่พูดถึงว่าอ่าถ้าเกิดในเครื่องที่เป็นเครื่องมือถือเนี่ยมันอาจจะสุ่มเสี่ยงในการเสียหายในระยะยาวเนาะเพราะมันอยู่กับบอร์ด แต่ไอ้เครื่องรุ่นนี้ไอ้เรื่องเสียก็จะยากหน่อยเพราะว่า มันอยู่ที่ไมค์มันไม่อยู่ที่บอร์ดนะครับ การช็อตฉะนั้นก็โอเค อาจจะทนกว่านั้นนิดหน่อยมั้ง แต่ว่า ปัญหาที่ใช้งานได้คือเมื่อกดคีย์ครับ บางครั้งเนี่ยอ่า ก็ต้องรอให้เราพูดก่อนเสียงถึงจะทำงานเตะออกอากาศไปปกติแต่ถ้าเราหยุดพูดปุ๊บเสียงก็จะหยุดไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันลักษณะของการใช้ voice activate นั่นเอง เพียงแต่ว่าการทำช็อตสายไมค์มันแค่การช็อตให้สาย ground ของไมค์อ่ะมาอยู่ที่สวิตช์ พี ที เพื่อเวลาเราทิกปุ๊บมันก็ติดครึ่งครึ่งครึ่งขึ้นมาแค่นั้นนะครับ นั้นหัวคีย์ที่ออกอากาศไปนะครับอย่างสมมติใครใช้ใน TeamSpeak ก็จะมีเสียงดัง แควก แควกอย่างเงี้ยนะครับ ทุกคนเลย ถ้าใครที่เป็นคู่สัญคู่สถานีที่ได้ยินอยู่จะรู้ว่าไอ้คนเนี้ยมาจากเครื่องที่ทำการช็อตสายไมค์โดยเฉพาะรุ่นเนี้ย mini mobile นะครับแปดเก้าศูนย์มันคือเสียงของไอ้ตัวเนี้ยแควกแควกอ่ะนะโอเค คราวนี้ณตอนนี้นะครับก็ยังมาอัปเดตกันเหมือนเดิมว่าไอ้เจ้าเครื่อง mini mobile ตัวนี้นะตอนนี้นะครับ ก็สามารถที่จะลงอ่า TeamSpeak แบบเสียเงินได้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ TeamSpeak ให้ดูนะครับ นี่เข้ามา หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ อย่างแรกก่อนอย่างแรกก่อนเราเข้าไปดูที่ setting นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับ ใช้โหมด Push to Talk นะครับ ไม่ได้หลอกแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ นี่คือการตั้งปุ่มนะครับ ซึ่งผมตั้งไปแล้วนะ ผมตั้งไปแล้วนะครับ โอเค ไม่ได้หลอกนะไม่หมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องใช้การหลอกไมค์แบบเป็นโหมดแบบใครที่ใครที่เคยใช้หรือใครที่มีเครื่องอยู่จะรู้ว่าไอ้ตรงแถบข้างล่างตรงเนี้ยนะครับ มันจะเป็นแถบปกติที่ไม่มีรูปไมค์กลมๆตรงกลางเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ สมมติว่าช่องนี้นะครับ ช่องพระนคร นี่ไอ้รูปเนี้ยมันจะไม่มีไมค์ตรงนี้ถูกไหมเพราะว่ามันเป็นการเปิดโหมด voice activate ครับ แต่ถ้าเกิดปิด เปิดมาใช้โหมด push talk ก็จะมีโลโก้นี้นะนี่นะครับ หน้าจอจัดให้ได้สวยงามนะครับ ตามที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็กดคีย์ นี่กดคีย์ได้นะครับ แต่ช่องนี้เขาใช้งานกันอยู่ เราไปเอาไปช่อง กู้ชีพก่อนก็ได้นะครับ เลื่อนไปนะครับ เลื่อนไป นี่นะครับ เห็นไหม กดคีย์ไม่พูดนะครับดูนะ ยังไงก็ไม่ตัดนะครับ ยังไงคีย์ก็ไม่ตัดเลยนะครับ มาใช้แบบนี้ยังไงคีย์ไม่ตัด แล้วคีย์ไวด้วยนะครับ เออ แล้วก็สามารถที่จะไปใช้เวอร์ชั่นสูงๆของ TeamSpeak ได้ แต่เวอร์ชันสูงๆจะใช้ Air Mouse แบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่ใช้เวอร์ชันสูงๆก็สามารถที่จะรองรับบางเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่สามารถใช้แอปเวอร์ชันเก่าได้นั่นเองนะครับ เดิมเนี่ยมันต้องใช้ตัวฟรี ซึ่งมันจะไม่สามารถใช้บางเซิร์ฟเวอร์หรือหลายๆเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ TeamSpeak สาม ในเครื่อง mini mobile ตัวนี้นะครับ สามารถใช้ตัวแท้ได้เรียบร้อยนะครับ กดคีย์มีไฟด้วยนะครับ คีย์นิ่มแล้วก็กดเร็วนะครับ คีย์เปล่าก็กดได้ไม่ขาดหายแล้วนะครับ เครื่องนี้นะครับ ลูกค้าส่งมา restore มาทำคืนสภาพเดิมนะครับ เดิมเขาทำมาก็คือ เขาไปทำมาครับ ไปส่งทำมาก็คือไปช็อตส่งช็อตสายไมค์มานะครับนั่นแหละ ตอนนี้ก็อัปเดตว่าสามารถที่จะส่งมา restore กลับมาเป็นค่าโรงงานทั้งหมดนะครับ เรื่องของสายฟงสายไฟอะไรแก้ไขให้เรียบร้อย แล้วก็ลงตัว TeamSpeak ที่เป็นตัวเสียเงินได้เรียบร้อยนะครับ พร้อมปัญหาตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะต้องปิด service บางตัว ถ้าไม่ปิดเครื่องจะช้าและจอกระพริบเหมือนที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ฉะนั้นมาทำให้ก็ทำให้ทั้งหมดครับ เป็นข้อมูลเอาไว้นะครับ เผื่อใครที่กำลังจะใช้ตัวนี้อยู่นะครับ อยากจะได้เวอร์ชันที่มัน performance ที่มันสูงสูง performance ที่มันเต็มเต็มอ่ะ ก็บอกว่าตัวนี้น่าใช้นะครับ มาพอมันทำได้ตัว พอมันทำ TeamSpeak แบบตัวเสียเงินได้เนี่ยสำหรับผมนะ มันน่าใช้ขึ้น เพราะว่าจากเดิมเนี่ยผมไม่ค่อยชอบตัวนี้ตรงที่ว่าถ้ามันต้องตัดสายไมค์เนี่ยนะครับ มันจะทำให้กดคีย์ยาวๆแล้วบางคนหยุดพูดไปเนี่ยสักวิสองวิเนี่ยเสียงมันหยุดออกอากาศแล้วมันก็จะกลายเป็นขาดหายขาดหาย ซึ่งผมไม่ค่อยชอบแบบนั้นนะครับ โอเค ฉะนั้นตอนนี้ได้เรียบร้อยนะครับ ก็ใครที่สนใจก็ทักคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ในกลุ่มยูซิมก็ผม Facebook นะครับ หรือว่าทักไปที่ Line แอดก็ได้นะครับ Line Line นะครับ แอท Radio Network TH นะครับ หรือว่าทักกันมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ลงได้หรือคืนได้นะครับ ไปใช้เวอร์ชันไหนก็ได้ แล้วแต่ที่ชอบเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ Radio Network Thailand แล้วก็ฝากกลุ่มวิทยุใส่ซิมด้วยนะครับ สวัสดีครับ